ไปรษณีย์ไทยและกรมการค้าภายใน เปิดจุดดรอปพัสดุ ไปรษณีย์ไทย @ธงฟ้า ดรอปง่าย สร้างรายได้ เครือข่ายครอบคลุม ปักหมุดจุดบริการสะดวกเพิ่มอีก 20,000 แห่ง กระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หนุนความร่วมมือกรมการค้าภายในและไปรษณีย์ไทย เติมเต็มศักยภาพภาคธุรกิจและอีคอมเมิร์ซ เปิดจุดบริการไปรษณีย์ไทย @ธงฟ้า เพิ่มเครือข่ายจุดดรอปพัสดุ สำหรับอีคอมเมิร์ซที่ครอบคลุมกว่าเดิม โดยความร่วมมือดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อหนุนการเติบโต และสร้างความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ ให้สามารถส่งสิ่งของได้ง่าย จากจุดดรอปพัสดุที่กระจายอยู่ทุกพื้นที่ ระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพ พร้อมสร้างรายได้ให้ร้านธงฟ้ากว่า 20,000 แห่ง ทั่วประเทศ ซึ่งจะเริ่มให้บริการตั้งแต่เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2567 เป็นต้นไป
ครับก็วันนี้เป็นการแถลงข่าวนะครับเป็นความร่วมมือในการลงนาม MOU ระหว่างกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในกับกระทรวงดีนะครับ โดยกรมไปรษณีย์นะครับ ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยเราได้ร่วมมือในการที่จะคิด การบูรณาการในการจัดส่งสินค้าต่างๆแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้การสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนด้วยต้องขอบคุณว่าโครงการนี้เริ่มได้ทั้งตัวไปรษณีย์และทางพาณิชย์ซึ่งเข้ามาอยู่ในทีมที่ได้อยู่ร่วมกันพอดีนะครับทางไปรษณีย์มีบอร์ด2ท่านซึ่งก็โดยมีความสัมพันธ์กับผมในแง่เป็นผู้จัดเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วเราได้คุยกันถึงปัญหาต่างๆก็เห็นว่าไปรษณีย์เองเนี่ย สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือเครือข่ายของการที่จะสามารถจัดส่งสินค้าได้แล้วเราก็สามารถที่จะร่วมมือกันได้เพราะกระทรวงพาณิชย์ก็มีร้านธงฟ้านะครับอยู่ในเครือข่ายอยู่เหมือนกันเรามีแสนกว่าร้านแต่ว่าเราคัด 20,000 กว่าร้านเนี่ยมาเป็นโครงงานทดลองนะครับก็ความร่วมมือครั้งนี้เกิดขึ้นจากทางกรมไปรษณีย์เองและก็ทางหน่วยงานไปรษณีย์เองแล้วก็ทางรัฐมนตรีดีเองเนี่ยท่านก็เห็นว่าตรงนี้สำคัญและเป็นการร่วมมือกันของหน่วยงานภาครัฐด้วยกันสิ่งที่จะเกิดประโยชน์สำคัญที่สุดก็คือเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่เป็นคนตัวเล็กๆนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าธงฟ้านะครับที่อยู่ในที่ต่างๆรวมทั้งในหมู่บ้านในอำเภอในตำบล เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าได้ประโยชน์จากการทำงานครั้งนี้เนี่ยเราเป็นการเตรียมการที่จะให้ พี่น้องประชาชนเราในทุกเครือข่ายทุกหมู่บ้านทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถมันมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศโดยการใช้ไปรษณีย์กับกรมการค้าภายในเป็นจุดร่วมกันในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆนี้ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อยากจะให้ตะกี้ที่ลงมาจากนั่นเป็นการเซ็น MOU เสร็จเนี่ยเราได้ทดสาธิตให้ดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเอาของมาวาง drop เข้าไปยังไงไปจนถึงสุดท้ายมีเงินเข้าในหน่วยงานที่เข้ามาร่วมกับเราทั้งของชาวบ้านของร้านธงฟ้านะครับเพราะฉะนั้นระบบเราสมบูรณ์เรากำลังทดลองระบบแล้วจะแบ่งเป็น3เฟสเฟส1เฟส2เฟส3นะครับ การร่วมมือครั้งนี้จะเป็นการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานรัฐนะครับ และก็หน่วยกับภาคประชาชนนะครับ และก็หน่วยงานเอกชนต่างๆ ที่จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมีประโยชน์สร้างเครือข่ายให้กับหน่วยงานภาครัฐด้วยกัน สามารถที่จะทำให้ประชาชนในเครือข่ายต่างๆ มีโอกาสทำมาหากินเพิ่มขึ้น เพิ่มรายได้ขึ้น ลดภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองมากขึ้น แล้วหน่วยงานของรัฐก็สามารถใช้ สิ่งต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมาเป็นรัฐที่สนับสนุน เปิดให้มีการสร้างเครือข่ายที่สำคัญสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ความสำเร็จอันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าทางรัฐมนตรีดีและก็ทางกรมไปรษณีย์เนี่ยไม่มีส่วนร่วมกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีดีนะครับและกราบขอบพระคุณทางท่านหน่วยงานไปรษณีย์ของกระทรวงดีด้วยนะครับ เรากระทรวงพาณิชย์เรายินดีที่จะร่วมมือและก็ support ทุกอย่างนะครับ แล้วเราคิดว่ามันเป็นความสำเร็จร่วมกันของเราทั้งสองฝ่าย ก็อยากเรียนท่านรัฐมนตรีดีเชิญ
ครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะ โครงการนี้เราเรียกว่าไปรษณีย์แอทธงฟ้านะครับ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงดีนะครับ ผมถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุก แล้วก็สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้รับก็คือเรื่องของความสะดวกสบาย นะครับ เดิมเนี่ย ท่านต้องมาส่งที่ไปรษณีย์หรือที่อยู่ในตัวเขตอำเภอ ครับนี่มีร้านธงฟ้าเนี่ย มาบริการให้ในเขตหมู่บ้านเลย แล้วก็ถือว่าประชาชนประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ และเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ ในส่วนของไปรษณีย์เองเนี่ยผมเรียนว่าวันนี้จากการทำงานร่วมกันเนี่ย จะเห็นว่าไปรษณีย์มีจุดรับสินค้า เรียกว่ามีสาขาเพิ่มอีก 20,000 สาขาทันที ในการรับและส่งสินค้านะครับ แล้วก็จะเพิ่มดีมานปริมาณการขนส่งสินค้านะครับ ในส่วนของ กรมการค้าภายในเองเนี่ยร้านธงฟ้าเองเนี่ยต้องเรียนว่าได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ ร้านธงฟ้าเนี่ย นอกจากจะขายของ นอกจากจะส่งของรับของที่มีผู้ พ่อค้าออนไลน์มาส่งแล้วนะครับ ยังขายของในร้านตัวเองได้อีกนะครับ เพราะว่าเวลามีคนไปติดต่อนี่ผมคิดว่า ร้านนี่อยู่ตามตำบลหมู่บ้านอยู่แล้ว และอยู่ในจุดที่ดีนะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์เองได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ 20,000 ล้าน ซึ่งทางกระทรวงดีโดยไปรษณีย์เนี่ย ก็ได้มีบริการที่ครบวงจรอยู่แล้ว เรามีโครงสร้างการขนส่งการบริการขนส่งสินค้าเนี่ยที่มีความแข็งแรง นะครับ เพราะนั้นแล้วผมเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชน และมองว่าในอนาคตเนี่ย อาจจะมีการต่อยอดนะครับในเรื่องของการขนส่งสินค้าภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นแล้วโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการเชิงรุกที่ ผมคิดว่าทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุข นะครับได้ประโยชน์ทุกฝ่ายไม่มีฝ่ายใดเสียประโยชน์นะครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้ว โครงการนี้เนี่ยนะครับ เป็นประโยชน์นะครับกับประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับที่สามารถที่จะทำให้ไปรษณีย์เนี่ยเข้าใกล้ถึงคนไทยได้มากขึ้นนะครับจากการที่เราสามารถที่จะขยายdrop off นะครับหรือจุด service ของเราเนี่ยนะครับมากขึ้นอีกประมาณ 20,000 แห่งในเฟสแรกนะครับแล้วก็จะมีการขยายอย่างต่อเนื่องนะครับในเฟสแรกเนี่ยเราทำเป็นจุด drop point นะครับในขณะซึ่งเฟสถัดไปเนี่ย service ต่างๆ ก็จะเข้าไปในร้านธงฟ้ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจุดรับส่งพัสดุ EMS นะครับหรือ EMS Point แล้วก็ develop ไปจนถึงขั้นที่สามารถที่จะเป็นจุดที่ ทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมารับของที่ร้านธงฟ้าได้นะครับในเวลาที่ธงฟ้าให้บริการนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มความสะดวก ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่บ้านใช่ไหมครับแทนที่เขาจะต้องรอเพื่อที่จะเซ็น รับของนะครับเขาก็สามารถที่จะมารับของที่ร้านธงฟ้าได้ตามเวลาที่สะดวก นะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมาก โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับสามารถที่จะมาใช้บริการได้ที่ร้านธงฟ้าที่ใกล้บ้านนะครับในส่วนของร้านธงฟ้าเองนะครับก็จะสามารถที่จะ ได้รับธุรกิจที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้เข้ามาใช้บริการตรงนี้มากขึ้น ก็จะเป็นโอกาสในการที่จะสร้าง traffic เข้ามาเพื่อซื้อของในร้านธงฟ้าได้มากขึ้นนะครับไปรษณีย์ไทยเองเรามีระบบขนส่งนะครับมีโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกที่แข็งแรงนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนประชาชนพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็ทำให้ infrastructure ของเราเนี่ยสามารถจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดครับ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นการประสานความแข็งแกร่งของทั้งสองหน่วยงานนะครับแล้วก็เป็นการเติมเต็มทั้งสองส่วนด้วยนะครับทั้งสองหน่วยงานด้วยนะครับโดยในส่วนของไปรษณีย์เนี่ยประสบการณ์ความทักษะความเชี่ยวชาญความเป็นมืออาชีพในเรื่องของการขนส่งอันนี้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ธงฟ้าเราเองนะครับก็เป็นร้านที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศถึงระดับตำบลนะครับซึ่งเรามีถึง 140,000 ร้านค้าแต่เบื้องต้นเนี่ยเราคัดมาก่อน 20,000 สาขานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องดีใจครับว่าร้านธงฟ้าเนี่ยตอบรับเข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยมีคนสนใจเข้ามาแล้วนะครับถึง 18,000 ร้านค้านะครับแล้วก็ตรงนี้คิดว่าเฟสต่อไปเนี่ยเราก็ลองดูเฟสนี้ก่อนนะครับเราจะมีการประเมินนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ท่าน CEO ของไปรษณีย์ไทยบอกนะครับว่าตอนแรกเป็น drop off นะครับ stage ที่2นะครับร้านธงฟ้าจะนอกเหนือจากเป็น drop off แล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะให้บริการสำหรับประชาชนที่ walk in เข้าไปนะครับไม่มีเครื่องไม่มีการจ่ายเป็นรายเดือนสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับและเฟสที่3นะครับก็สามารถที่จะไปรับสินค้าที่ร้านธงฟ้าได้นะครับซึ่งเราก็จะมีการประเมินนะครับกันทุกเดือนนะครับแล้วก็จะเคาะกันทุก3เดือนว่าเราจะขยับเป็นเฟสไปนะครับแล้วโครงการนี้เราคิดว่าเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีดีได้เรียนไปแล้วนะครับว่า เรามาทำโครงการนี้ตามนโยบายของท่านรองนายกภูมิธรรมเองนะครับเราได้เห็นประโยชน์หลายอย่างแล้วได้เห็นช่องทางหลายอย่างที่ว่าเราจะเอาสินค้าเกษตรที่เราเข้าไปบริหารจัดการมากระจายสู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆสินค้านะครับที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่ก็เป็นนโยบายของท่านรองนายกเองที่ต้องการที่จะให้ร้านธงฟ้าเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับตามนโยบายของท่านนะครับก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสนะครับแล้วนอกจากนี้การดำเนินการตรงนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วเราก็มีการประสานงานในภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับรวมทั้งเราก็มั่นใจครับว่าโครงการนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็วันนี้เราก็ได้ร่วมมือกันผนึกกำลังกันก็เริ่มต้นแล้ว kick off แล้วนะครับแล้วเราก็คิดว่างานนี้เราจะเดินกันต่อเนื่องนะครับแล้วก็คิดว่าจะพัฒนาในเรื่องของระบบต่างๆไปควบคู่ไปด้วยนะครับและนอกจากนี้นโยบายของท่านรองนายกเองนะครับก็ได้มอบหมายสั่งการให้กรมการค้าภายในเองนะครับต้องมีการพัฒนาร้านธงฟ้านะครับที่เหลืออยู่นะครับให้ยกระดับขึ้นมานะครับแล้วส่วนที่มีความพร้อมนะครับก็ต้องทำให้เขาสามารถเรียนรู้และอยู่กับยุคการค้าดิจิทัลให้ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับร้านธงฟ้าครับ